เจออะไรเจอภาพอียิปต์เหรอครับ บ้างไงอะลงมันเปียกเปล่า
เตอร์ อันนี้ alligator เต้น ตินตินอยู่ที่ไหนครับ
ที่ที่ไม่ที่ในเจ้าเขาก็กา
โอ้ใช่ไหมน่ะ
และมูลเจ้า
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง เท่าไหร่นะคะ
หยิบมาให้หมดครับ
ได้เลยครับ
ครับแม่เสร็จแล้วครับ นะครับ ความแต่ว่าส่วนสูงครับ
ป้า
โอ้น้ำตก ไปเดินไปเลยครับเดินตามป๊าป๊าไป
ไหน raptor โอ้ raptor ตัวใหญ่กว่าตินตินมากไหมดูสิ
ครับ เจออะไรเจอภาพอียิปต์เหรอครับ
เฮ้ย วันนี้อียิปต์โบราณนะเนี่ย
แม่ไปจับมือเขาไหม
ครับไปเลย ได้เลยครับลูกจับได้เลย เฮ้ยตินติน
โอ้โครงกระดูกไดโนเสาร์ นี่ตัวอะไรเนี่ยไทแรนโนซอรัส
ตินตินถ่ายรูปกับตัวนี้ไหม
ตินตินตัวนี้อะไรเนี่ยมีหนวดด้วยเนี่ย มีหนวดด้วยเนี่ย เออตัวนี้เป็นไทรเซราทอปส์นี่ใช่ไหม
ตินตินเดินเข้าไปในอุ้มตินตินมาถ่ายรูปกับตัวนี้ดีๆก่อนตินมายืนตรงกลาง แล้วให้เห็นหน้าเขาด้วยเร็วหันหน้ามาหาแม่
เราก็กำลังเข้าไปในถ้ำใช่ไหมครับ
ปลาปลาฉลาม
โอ้มันมีโครงกระดูกใช่ไหม นี่เป็นเป็นเป็นรูปโครงกระดูกใช่ไหมครับเนี่ย โอ้นี่มันตู้ปลานี่
ปลา
มีปลาไหมครับลูก
นี่ไง
โอ้เจอปลาแล้วครับปลาอะไรครับลูก
ปลาปลาตัวใหญ่ครับ
อืมสวยจังเลยนะครับลูกสวยไหม
เดี๋ยวเราไปดูกันมาก
ตินติน ตินตินดูอะไร
น่ารัก น่ารักเนาะ
ตินดูอะไรเนี่ย
ได้เห็นไหมเนี่ย
ปลากระเบนใช่ไหม
หางยาวมากใช่ เห็นไหมมองเห็นไหม
เนี่ยปลาฉลามเนี่ย
เด้ฉลามเด้
ปลาฉลามนี่ตินเนี่ย
มาดูเลย
ชาร์ก
โอ้มาแล้ว
เห็นไหมน่ะ เห็นไหม
ออกไปดูข้างนอกกัน
คอยาว แบคคิโอซอรัสนี่ไงแบคคิโอซอรัสใช่ไหม
ไตรเซราทอปส์
นี่ไทรเซราทอปส์เนี่ยเพราะฉะนั้นทีเล็กใช่ไหมไทแรนโนซอรัสใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ไอ ไอเซโกโซลัส แม่แม่ครับ
ตัวอะไรครับ ตัวอะไรนะ
ตัวรัส
ตัวอะไรนะ เดคิอูซอรัสโอ
ข้างในนู้นสไปโนซอรัสใช่ไหม
เฮ้ยสไปโนซอรัสตินตินสไปโน
เฮ้ยในเสา
มี
อุ้ยติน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  ตินตินไดโนเสาร์อยู่ในไข่
ตินติน ตินติน เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ตินตินไดโนเสาร์อยู่ในไข่
ที่เพื่อนดูยังไงเป็นแม่ถ่ายรูปให้
ไดโนเสาร์อยู่ในไข่
หาหน้ามา หาหน้ามาหน่อย
เออมันไม่เคลื่อนมันไม่เคลื่อนไหวอันเนี้ย
ไปยืนใกล้ๆไปยืนใกล้ๆครับ
ตัวนี้ไม่เคลื่อนไหวตัวนี้ไม่เคลื่อนไหว ตัวนี้คือ แบคิโอซอรัส แบคิโอซอรัสครับ โอ้คอยาวมาก
มีเนยอะลูก แต่มีเนยผอมไปหน่อย
จับเลย โอ้ เขาวงกตโอ้เราต้องจำทางให้ได้นะเขาวงกตเนี่ย โอ้น่ากลัวมาก
ไปแล้วเหรอ เฮ้ย ไปดูเขาวงกตกัน
เย้
เดี๋ยวเราต้องจับมือกันสิ จับมือคุณแม่ไว้เร็ว
เราจะหลงทางหรือเปล่าจริง
ทางนี้ทางนี้
อันนี้จะไดโนเสาร์ด้วย
โอ้ยมีเราเต็มไปหมดเลยนะตินตินมีเราเต็มไปหมดเลย มีพวกเราเต็มไปหมดเลยนี่มาทางนี้มาทางนี้
หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยแม่แม่จะเดินถูกหรือเปล่า
มาทางนี้ สงสัยต้อง <laughs> ทำทางอะมั้ง
ป๊าป๊าต้องไปทางไหนป๊าป๊าต้องมาทางนี้
นี่แหละทางนี้แหละทางนี้แหละ ทางนี้ทางนี้
ไปพี่เดินตามป๊าป๊าไป
สีอะไร
อยู่ไหน
มันสีอะไร
นี่ทางนี้ทางไหนทางนี้เอาทางไหน
ทางไหนอ่ะ อันนี้กระจกอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดินไม่ถูกเลย
เอา ติดอ่ะติดติด
อ๋อเหรอ
ติด
ป๊าเราต้องออกมาทางนี้ นี่นี่มาเออ เราต้องออกมาทางไหน ก็อ่อนแล้วครับ ทางนี้หรือเปล่า
เข้าแล้วก็ออกมั้ง
มาทางเดิมเหรอ
โดน ปาก
ทางออกหรือเปล่า
นั่น
อุ้ย ว้าย
โอ้ออกแล้ว
อ่ะแม่ถ่ายรูปกินคองให้
โอ้คิงคองจริงๆคิงคอง
พี่ถ่ายน้ำมาหน่อย นั่งไงอย่าลงมันเปียกเปล่า แบบตา
ไทรเซราทอปเหรอ
อันนี้จะไม่ว่าเหมือนจากไม่รู้ตัวนี้ต้องไม่กินลูกอมนะ
อ๋อเหรอ
ว่ามันของวันของเรา
ตัวนี้ร้องไหมตัวนี้ร้องไหมทีเล็ก
ไม่หรอไม่แม่จับมือไปด้วยกันไงไม่เป็นไรไม่เข้าใจดีที่จินจินบอกว่าจินจินจะมาให้ตังค์เขาไงเข้าใจ
โอ้นี่ไงตัวนี้ ตัวนี้เคลื่อนไหวเหรอ ไดโลโฟซอรัส ตัวนี้คือไดโลโฟซอรัสเต้นเต้นดู
ใครอยากไม่ได้ได้จบแล้ว
เต้นเต้นเต้น
ติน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  อันนี้ชื่อตัวอะไรจริง
ไดโลโฟซอรัส
พี่เจนมาเดินข้างบนครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่ขยับตัว ไม่เคลื่อนไหว โอ้ตัวนี้เคลื่อนไหวนี่ ลู่เฟิง
แอคไคโลโซลัส
ลู่เฟิงโกซอรัส สถานที่พบประเทศจีนนะ นี่ล่ะ แองไคโลซอรัสนี่ ตัวนี้เป็นอะไรสเตโกซอรัสเหรอ แองไคโลซอรัสเป็นเป็น โอ้ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย อีลิเกเตอร์อีลิ อีลิเตเตอร์ อันนี้อีลิเตเตอร์ เต้น
แต่มันมีรูปด้วยเหรอ ยิ้มอ่ะ อาป้าครับ
เต้นเต้นเนี่ยอะไรเนี่ย แบริโอนิก ขยับตัวไหมเนี่ยตัวนี้
ครับ ขยับไหม ตอนนี้ไม่ขยับเลย
ขยับ ต้องตัวด้านนอกตะกี้นี้ไง
เราต้องเข้าไปดูตรงนั้นด้วยนะเรายังไม่ได้เข้าไปตรงนั้นเลย
นี่ไงเดินถึง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์ขังกันดีกว่า
อ๋อได้
นี่ไง
เอ้
ไดโนเสาร์โดนขัง
ย
ไดโนเสาร์โดนขัง
ออกไข่ด้วยฟักไข่
ตินตินไทรเซราทอปส์ ตินติน
ไปเราออกไปดู
เดี๋ยวจะเดินไปทางนี้เดินไปทางไหนมาทางนี้ นี่นี่นี่มันขยับได้
นี่ไงทาเปจาร่าเนี่ย ตินตินนี่ไงทาเปจาร่าที่เรามีเนี่ย
นี่นี่ป๊าป๊าดู
ทาเปจาร่าเนี่ยบินเหมือนกันเลยอ่ะ
นี่ดูดีกว่า
โตเมโต้ อ่า โอ้โห
อุ้ย <laughs> หล่นเลย จับเอง
โอ้
จับหางมัน
ตินตินจะไป ไปให้ให้ เฮ้ย
เฮ้ยเห็นไหมพี่เขาใจดีตังอาตังป๊าป๊า จะให้ป๊าป๊าให้ตังค์หรือจะให้เอง
ไป งั้นมาพร้อมกันเลย
เออนี่ไงไปทางออกไปทางนี้
มาจับมือป๊า
นี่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 
นี่ติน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 
ตังหล่นพี่เขาหิวหรือเปล่า
ตินตินเนี่ย
ให้ให้เอาให้ไหมเฮ้ยขยับตาได้ดิดูตาพี่ไดโนเสาร์
จับจับได้
อุ้ยอ้าปากโอ้ยน่ารัก
จับ
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
<laughs>
บายบายกลับแล้วนะ
ทางออกอยู่ไหน
ดูนั่น
เอาอยู่นี้เหรอครับ
ไปไปแล้ว
โอ้ทางออกอยู่นี้เหรอ
ไปสับดูนั่น
พาพาไปหน่อย เฮ้ย เข้าไปดูกันไหม
นะ
ดึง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 เข้าไปดูกัน ระวังลื่นนะครับ
ไม่ไปจังออกกัน
ไปทางออกเลยเหรอคะ
ไปแต่แล้วก็ทางออกไม่ได้ไป ได้ได้สัก
ทางออกผ่านอุโมงค์เรืองแสง
ออกมาจากเหมือน
อ๋อผ่านอุโมงค์เรืองแสงทางออก ตินตินอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมีไดโนเสาร์ซ่อนอยู่ด้วยเนี่ย ในทางออกครับ โอ้เราหาทางออกกันเร็วเร็วเร็ว นี่ทางออกเหรอ
อ๋อทางออกอยู่ตรงนี้นี่
โอ้ยมองไม่เห็นตินตินเลย มองไม่เห็นตินตินเลยมองไม่เห็นหน้าเลย
อันนี้หนูจะไปสวยบ้าง อยู่เรื่องเรื่องเรื่อง
โอ้เราเจอทางออกแล้ว
ออกมาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่กันหน้านะครับบ๊ายบาย